สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามรับชมแม่นมากนะครับผม วันนี้จะมาดูชุดสรุปหวยนะครับผมชุดสรุปหวยงวดวันที่หนึ่งธันวานะครับผมจะเป็นแบบไหนนะครับผม มี จะมีเข้าสองตัวนะครับผม หวยออกสองห้าสองนะครับผม บางสูตรก็เข้าสองตัวนะครับผมบางสูตรก็หลุดนะครับผม ลงลงสูตรให้ไม่เยอะนะครับ บางอันก็ได้บางอันก็ไม่ได้นะครับ สูตรหวยมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับผม การันตีไม่ถูกเลยนะครับผมหวยออกแบบนี้ออกหามนะครับผมสองห้าสองนะครับดีมันไม่เบิ้ลนะครับผมออกห้าสองสองนะครับผม ทั้งบนทั้งล่างล่างก็ออกสองสองนะครับผม ติดตามไปเรื่อยๆและรับชมไปเรื่อยๆนะครับผม หาสูตรเด็ดๆหาสูตรแม่นๆมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม เดี๋ยวเชิญชมได้เลยนะครับเชิญชมได้เลยว่ามันเข้าตัวไหนมั่ง ตามหัวเนื้อเรื่องเลยนะครับผมตามนี้นะครับผม อันนี้สิบหน่วยบนนะครับผมสิบหน่วยบน สิบหน่วยบนแบบนี้นะครับผมเข้าต่อเนื่องมากี่งวดครับหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดนะครับผม สี่งวด ต่อไปนะครับผมงวดที่ห้าหลุดนะครับผม ไม่มีห้ากับสองเลยนะครับผมหลุดเลยงวดนี้ไม่เป็นไรนะครับผม ติดตามใหม่นะครับผมสูตรหวยมีเข้ามีหลุดนะครับผมอันนี้อันนี้หลุดนะครับผมกากบาทออกให้นะครับ อันนี้สูตรนี้หลุดนะครับหวยออกตัวนี้นะครับ กากบาทออกให้เลยนะครับ เดี๋ยวคอยรับชม ต่อไปได้เลยนะครับสูตรหวยมีเข้ามีหลุดนะครับผม อันนี้ชุดสามตัวบนนะครับผมชุดสามตัวบน ก็เข้ายัง แบบที่วงกลมไปเลยนะครับสูตรสามตัวบนเป็นสไตล์นี้นะครับผมสูตรสามตัวบน ครับผมงวดที่สี่งวดที่ห้านะครับผม อันนี้สูตรทดลองนะครับงวดที่สี่นี่สูตรทดลองลงให้งวดที่ห้างวดแรกนะครับผมสิบหกพฤศจิกายนนะครับผม ก็เข้าสามตัวบนนะครับผมเข้าสามตัวบนแบบนี้นะครับ เข้าสามตัวบน อันนี้ก็ต่อจาก งวดที่สี่นะครับผมเข้าสามตัวบนนะครับผม แต่รอบนี้มาออกเลขหามนะครับผมเลยได้แค่สองตัวนะครับผมหนึ่งธันวาเลยติดแค่สองตัว ติดแค่ตัวนี้นะครับผมติด ติดห้านะครับผม ติดเลขห้ากับเลขสองนะครับผม อ่าติดเลขห้ากับเลขสอง มาแบบนี้นะครับติดเลขห้ากับเลขสอง สามตัว สามตัวออกตัวนี้นะครับผม หลักร้อยหลุดนะครับผมหลักร้อยหลุด ก็ไม่ถือว่าหลุดนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสองห้าสองนะครับผมเพราะว่าเลขมันจะไม่มี เลขตัวนี้มันจะไม่เบิ้ลขึ้นมานะครับผมบางงวดมันก็เบิ้ลขึ้นมาบางงวดมันก็ไม่เบิ้ลนะครับ แล้วแต่นะครับผม เหมือนงวดนี้นะครับเหมือนงวดที่ห้าที่ผ่านมาออกหนึ่งสี่ห้าเลขมันก็เบิ้ลออกขึ้นห้าห้านะครับผมกับหนึ่งหนึ่งมันก็เลย มาเป็นหนึ่งสี่ห้านะครับผม งวดนี้ก็เลยหลุดหลักร้อยนะครับผมได้แต่สองตัวบนก็คือห้าสองนะครับผม เดี๋ยวคอยรับชมรอบต่อไปนะครับผม ว่าจะครบสามตัวหรือเปล่าหรือว่าจะมาสองตัวบนเหมือนเดิมนะครับผม ติดตามไปเรื่อยนะครับผม อ่า อันนี้ก็สูตรสามตัวบนนะครับผมสูตรสามตัวบนงวดนี้ออกโต๊ดนะครับผมงวดนี้ออกโต๊ด อ่า งวดถัดมานี่ก็ออกโต๊ดนะครับ เอองวดถัดมานี่ออกตรงนะครับผมหนึ่งสี่ห้านะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ บางงวดก็จะลงโต๊ดมั่งบางงวดก็จะลงตรงมั่งนะครับผม ไม่การันตีว่าจะเข้าตรงตลอดนะครับผมสูตรนี้ ก็คือ บางครั้งก็จะออกโต๊ดบางครั้งก็ออกตรงนะครับผม ก็จะพยายามทำให้ได้สามตัวบนตรงนะครับผมพยายามตัดเลขให้ได้สามตัวบนตรงนะครับผม งวดนี้เอาสูตรมาใส่กันเยอะเลยจับไม่โดนนะครับผม เอาสูตรมาผสมกันเยอะก็เลยจับไม่โดนก็เลยออกประมาณนี้นะครับผม มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าหลุดหลักร้อยหนึ่งตัวนะครับผมก็เลยได้ห้าสองนะครับผมห้าสองบนนะครับ ออกห้าสองนะครับ อืม ตามนี้นะครับท่านผู้ชม คอยรับชมไปเรื่อยๆนะครับผมหวยไม่หลุดนะครับแต่จะออกโต๊ดหรือจะออก จะออกสามตัวครบบนหรือว่าจะออกสองตัวล่างเอ้ยสองตัวบนอย่างนี้นะครับผม เลขล่างยังไม่ได้ทำนะครับยังหาสูตรแม่นๆให้ยังไม่ได้นะครับผม ก็เลยทำแต่สูตรบนให้นะครับ ก็เลยไปแต่สูตรบนให้นะครับผมหวยออกตัวนี้นะครับผมหนึ่งธันวานะครับ ตามนี้นะครับ ออกแบบนี้นะครับหวย ตรงกลางไม่มาเลยนะครับตรงกลางแถวนี้ไม่มาเลย หลักสิบหายนะครับผม ถ้ามาก็น่าจะเป็นตัวโต๊ดนะครับผมห้าสองสองนะครับแต่ งวดนี้ไม่มานะครับผมหลักร้อยหลุดนะครับผมได้สองตัวบนนะครับผม คอยดูรอบต่อไปนะครับเผื่อเข้ามาครบสามตัวเหมือนเดิมนะครับผมคอยดูต่อไปคอยรับชมต่อไปเรื่อยๆนะครับผม จะหาสูตรแม่นๆมาลงให้อีกเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวจะ งวดต่อไปเดี๋ยวจะเพิ่มสูตรเข้ามาอีก สูตรหนึ่งนะครับสูตรหนึ่งหรือสองสูตรนี่แหละ อ่าพอดีไปค้นพบมาอีกแล้ว เดี๋ยวจะหามาลงให้เรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวจะหาหลักสิบแม่นๆมาลงให้นะครับ ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ รับชมไปเรื่อยๆนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน อย่าลืมกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับผม งวดนี้แอดมินตัดเลขผิดตัวนะครับผม เดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวจะตัดให้ตรงๆและแม่นๆนะครับผม พอดีไปได้สูตร สองตัวบนสามตัวบนมานะครับ ไม่ใช่สูตรนะครับ เป็นตัวเลขล็อกนะครับ เป็นเลขล็อกบนโดยเฉพาะเลยนะครับ เข้าสามตัวบนตรงเป๊ะเลยนะครับ ไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะครับ บางงวดก็จะมาสองตัวบน บางงวดก็เข้าสามตัวตรงนะครับผม เดี๋ยวจะเอามาลงให้ให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนออกมาให้นะครับ หรือจะไปถ่ายเอกสารมาให้นะครับ เพราะมันอยู่ในโทรศัพท์นะครับ ยังไม่ได้เอาออกจากโทรศัพท์นะครับ เครื่องที่ ทำวิดีโอนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะเอาเอกสาร เดี๋ยวจะไปร้านถ่ายเอกสารไปถามร้านถ่ายเอกสาร ให้ดึงข้อมูลออกมาให้นะครับ ถ้าดึงออกมาได้ก็จะเอามาให้ เอฟ ซี ชมนะครับ ผมว่าสามตัวบนตรงนี้มันเป็นแบบไหนสามตัวบนโต๊ดมันเป็นแบบไหนนะครับ ไม่ต้องล็อกหลักร้อยนะครับ หาให้ได้แค่สองตัวบน นอกนั้นมันจะมาครบสามตัวบนเองนะครับผม เดี๋ยวจะหามาให้ เอฟ ซี ชมนะครับ ตอนนี้มีอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ดึงออกจากโทรศัพท์นะครับ มันอยู่ในโทรศัพท์ มีไว้นานแล้วแต่ยังไม่ได้เอาลงให้ท่านผู้ชมรับชมนะครับผม เดี๋ยวงวด เดี๋ยวช่วงปีใหม่เดี๋ยวจะเอาลงให้รับชมนะครับผมเดี๋ยวให้ไปทำเป็นเอกสารกระดาษ เอ สี่ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้รับชมนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ